สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะเช้าเช้าเดี๋ยวพี่นาจะพาชมสวนค่ะ ความสุขของพี่นาอีกอย่างหนึ่งก็คือพี่นารดน้ำต้นไม้เนาะ ให้ความรู้สึกที่สดชื่นมากเลย ก่อนจะไปชมสวนก็ ชมความน่ารักของลูกๆพี่นาก่อนเนาะ เออแชมเปี้ยนจะมาหาพี่นาไปเดี๋ยวไปชมสวนกันดีกว่า หอมหอมค่ะ เดินมาถึงตรงนี้พี่นาหอมหอม หอม หอมดอกขนุนนะคะ หอมมากเลย อันนี้ก็คือ สารพัดประโยชน์ของพี่นาเนาะ เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นสระบอนนะคะ แล้วก็ เป็นสระหญ้าขนค่ะพี่นานำหญ้าขนมาปลูกนะคะเพื่อที่จะไว้ให้สัตว์เลี้ยงเนาะไม่ว่าจะเป็นนกเป็นแพะเป็นเป็ดเป็นไก่นะคะพี่นาเอาหญ้าขนมาปลูกเนาะเป็นละค่ะหญ้าขนของพี่นา โดยที่แบบว่าไม่ต้องไปตัดไกลๆค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาไปไกลๆพี่นาก็เอาลงมาจาก เอามาใกล้ๆบ้านเนาะนี่ขึ้นหมดแล้วค่ะหญ้าขนของพี่นาเนาะ โอ้ยมารวย ขันดีจังเลยลูก จ้ะพี่นาชอบแบบนี้เนาะ จ้าเอ๋ว่าไงลูก ว่าไงลูกโอวัลติน เออวันตีน ไมโล ไมโลกินอาหารเหรอลูกเออกินอาหารได้เหรอเนี่ย อันนี้ค่ะ ให้ชมบรรยากาศ เพิ่งจะทำเสร็จเรียบร้อยไปเมื่อวานนี้เองเนาะพี่นาขยายบ้านแพะออกมาด้านหลังเนาะ ให้เขารับ ความร่มรื่นจากต้นมะขามเนาะ แล้วก็ พร้อมที่จะคลอดลูกนะอีกสองแม่นะคะ ก็คือคาปูกับลาเต้นะคะเขาท้องนะคะ ท้องใกล้คลอดแล้วด้วย นี่พี่นาก็ขยายบ้านให้เข้ามาด้านหลังอีกเนาะ นี่ เขาไม่ได้เด็กแล้วนะเขาเป็นสาวแล้วเต็มตัวแล้วเนาะอายุหลายขวบแล้วค่ะ นี่ อันนี้ใต้ต้นมะลุมนะคะใต้ต้นฉำช้า ใต้ต้นดอกแคใต้ต้นมะขามนะดูสิพี่นาปลูกไว้เต็มเลยไปเดี๋ยวไปชม ในสวนกันดีกว่าค่ะ
แอบดูคาปูกับลาเต้ค่ะ เขานอนกอดกันค่ะ ดูสิ น่ารัก
ว่าไงลูก ทักทายลูกสมุนหน่อยค่ะ โอ้ยสวยงามมากๆเลย กินอิ่มกันแล้วนะลูกนะ เห็นยายก็วิ่งมาอีกแล้ว โอ้โห กินแล้วเนาะ กินแล้ว กินแล้วค่ะ ค่ะ ห่านของพี่นาเนาะ หลังจากที่พี่นาเอาไข่เข้าไปฟักเนาะก็ยังไม่ได้ออกนะไข่ก็ยังไม่ได้ออกมาเป็นตัวเนาะอันนี้อีกแม่หนึ่งเขาก็ฟักของเขาเองเนาะแบ่งกันเพราะว่าหลายโหลมากเลยนะไข่ห่านเนาะ อันนี้เข้าสู่มุมของบ้านสวนรีสอร์ทแล้วนะคะนี่ โอ้โหพี่นาราดน้ำเมื่อเช้าชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ อันนี้ก็ต้นจันนะคะต้นจัน พี่นาชอบปลูก ไม้ยืนต้นพวกไม้โบราณนะคะ ชอบมากเลยเนี่ย โอ้ยหม่อนก็ออกลูกกันเต็มต้นหมดเลยนะคะ สดชื่นมากเลยสดชื่นมากเลยนี่นำเสนอพี่นา ขยายตะลิงปิงมาในไร่ในสวนเนาะหลังจากที่พี่นาแบบว่า ทำตะลิงปิงอบแห้งแล้วมันอร่อยดีเนาะ พี่นาก็เลยขยายมาปลูกในไร่ในสวนนะหลายต้นเลยนะดี ดูสิออกลูกแล้ว ต้นนี้เพิ่งจะออกลูกเป็นปีแรกนะออกดอกด้วยนะสวยงามมากเลยค่ะ นี่ตะลิงปิงของพี่นานี่ ปลูกไว้หลายต้นเลยค่ะถ้าออกลูกทุกต้นโอ้โห พี่นาชอบตะลิงปิงอบแห้งนะคะ นี่เมื่อเช้ากว่าจะหลังจาก เลี้ยงสมุนในฟาร์มแล้วเนาะ ภารกิจอีกอย่างของพี่นาก็คือเนี่ยเกี่ยวกับต้นไม้นี่แหละค่ะเพราะพี่นาเป็นคนที่รักการปลูกต้นไม้นะ ปลูกต้นไม้ยืนต้นนะไม่ใช่ปลูกผักนะปลูกผักพี่นาไม่ถนัดเนาะนี่ เนี่ยค่ะ รดน้ำต้นไม้เมื่อเช้านะคะโอ้โหสดชื่นมากเลยค่ะ สดชื่น ชื่นมากเลย เนี่ยชอบมากเลยนะที่เห็นแบบน้ำหยดอยู่บนใบไม้แบบเนี้ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่ความสุขที่สุดเลย ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนพี่นาไหมอ่ะ เป็นอะไรที่ชอบมากเลยค่ะ นี่มะฮอกกานีของพี่นาก็โตหลายแล้วนะคะ FC นำมาให้เนาะ ปลูกต้นไม้แล้วพี่นาก็ยังชอบไม้เลื้อยที่เป็นแบบแขวนแบบนี้นะเนี่ยอันนี้ก็ทำแขวนไปทั่วเลยนะคะไม่ว่าจะมีต้นไม้ตรงไหนพี่นาก็จะทำต้นเนี้ยชอบต้นเดฟเนี่ยค่ะ ต้นเดฟเนี่ยไปแขวนโอ้โหปะไอเจ้าสีสุกสีสุก สีสุกทำไมร้องใหญ่เลยย้ายเข้าไปกวนเหรอ นี่ ลากกล้องเลยงานนี้เนาะ พริกของพี่นาดกแล้วก็งามมากๆเลยค่ะในสวนเนี่ยพี่นาปลูกพริกได้อย่างเดียวนะที่ประสบความสำเร็จ <laughs> อย่างอื่นไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะในเรื่องผักสวนครัวอ้อมีข่าอีกอย่างหนึ่งพี่นาปลูกสวยนะคะนี่ เนี่ยชอบมากเลยเนี่ยชอบอะไรที่เป็นแบบเนี้ยเนี่ย นี่ค่ะนี่ก็อีกหนึ่ง เอามาแขวนที่ต้นหม่อนนะคะโอ้ยหม่อนต้นเล็กต้นน้อยก็มีลูกเต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้ตรงนี้ก็คือเป็นมุมสมุนไพรของพี่นานะจะบอกว่าตรงนี้เป็นมุมสมุนไพรทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นฟ้าทลายโจรนะคะแล้วก็เป็นโสมไทยนะคะพี่นาปลูกไว้ให้สัตว์เลี้ยงในฟาร์มนะคะเนี่ยกลุ่มเนี้ย เป็นปวกเล็กๆนะพี่นาก็ปลูกสมุนไพรเนาะ เพราะว่าฟ้าทลายโจรนี่สัตว์เลี้ยงในฟาร์มต้องกินตลอดเนาะ พี่นาใช้ฟ้าทลายโจรในการ ป้องกันและรักษาโรค หวัดโรคอะไรทั้งหลายแหล่ให้กับสัตว์เลี้ยงในฟาร์มเนาะโน่น ดูเฟื่องฟ้าพี่นาสิ ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้แล้ว อย่างนี้แหละใช่เลยนะ ใช่เลยพี่นาชอบมากเลยนะ จ้ะ เดี๋ยวไปชมอีกนิดนึง พอละเดี๋ยวคลิปจะยาวเนาะเนี่ยอันนี้ก็เป็นมุมสมุนไพรทั้งหมดเลยนะคะ มุมสมุนไพร อันนี้ก็ฟ้าทลายโจรนะกำลังแตกเป็นฝักแก่ๆเนี่ยฝักแก่ๆแบบเนี้ยพี่นาจะปล่อยเขาเลยนะเดี๋ยวเขาก็จะดีดไปขึ้นทั่วไร่เลยนะ ฟ้าทลายโจรนะคะนี่ อันนี้ก็อีกหนึ่งนะคือ เดฟของพี่นาเนาะเนี่ยดูสิ ชอบมากเลยอะไรที่เป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยกำลังแตกกันเต็มหมดเลยเนี่ย ไม่รู้อ่ะ พี่นามองว่ามันสดชื่นแล้วก็มันก็สวยมากเลยค่ะ จ้ะ มุมนี้ก็จะเป็น กระถินทั้งหมดเลยค่ะเนี่ยอันนี้คือต้นกระถินนะคะ กระถินที่เรากินได้สัตว์กินได้นะมีทั้งต้นมีทั้งฝักนะคะเนี่ย พี่นาก็ปล่อยให้เขาอยู่นะเพื่อที่จะ ทั้งคนทั้งสัตว์เลี้ยงก็ได้กินนะคะ กระถินนะกินกับส้มตำเนาะ จ้า มาชมถึงท้ายสวนแล้วเนาะ ไม่ต้องเดินไปถึงนู่นนะเดี๋ยวคลิปจะยาวนะคะเนี่ยเคยชมพาชมหลายรอบแล้ววันนี้คือจะให้ชมความสดชื่นของต้นไม้เวลาพี่นาแบบว่ามาราดน้ำเขาแต่เช้าเนาะดูดิ ดูเดฟของพี่นาดิโอ้โหสวยมากเลยค่ะ จ้ะ เน้นความสดชื่นของต้นไม้นะคะ นี่ เฟื่องฟ้า พี่นาเนาะ จ้า ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่สละเวลามาชมคลิปของพี่นาเนาะ ใครชอบแบบพี่นาก็คงจะได้รับความสุขกันไปบ้างเนาะ ชมแต่นกทุกวันก็เปลี่ยนมาเป็นชมต้นไม้บ้างนะคะ ค่ะ และพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ